สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 6 มกราคม 2559 นะคะ ก็ตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ยังได้รับแรงกดดันจากภายนอกนะคะ เมื่อวานนี้ก็ยังอ่อนตัวลงไป ต่อเนื่องนะคะ ก็ปิดไปแถว 1,253 จุดนะคะ ตัวเลขกลมๆก็ มองวันนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสลุ้นการ rebound ระยะสั้นได้บ้างนะคะ หลังจากที่ดิ่งลงมาค่อนข้างหนักในช่วง 2 วันทำการหลังปีใหม่มานะคะ แต่ว่าภาพโดยรวมของตลาดยังมีแนวโน้มในเชิงอ่อนตัวอยู่นะคะ ระยะสั้นต่างชาติก็ยังคงขายสุทธิตลาดหุ้นไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็มองการดีดกลับวันนี้คงต้องลุ้นว่ายังไงปิดยืนให้เหนือ 1,250 จุดให้ได้ซะก่อนนะคะ เพื่อที่จะมอง upside ใกล้ๆนะคะ แถว 1,260 1,265 จุดนะคะแล้วก็อาจจะยังคงเป็นเพียงการเด้งเพื่อลงต่อนะคะ เพราะฉะนั้นโดยมองว่าโอกาสที่จะเห็นการปรับตัวลงต่ำกว่าแนวรับ 1,250 จุดก็ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าต่ำกว่า 1,250 จุดลงมาก็ถือว่า จะทำจุดต่ำสุดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในกรณีนี้เนี่ยมองแนวรับอยู่แถว 1,237 จุดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ยังคงเทรดบนความระมัดระวังอยู่นะคะ ยังคงสัดส่วนของพอร์ตลงทุนไม่เกิน 30% นะคะ หุ้น top pick ของเรา AAV เอราวัณถือต่อนะคะ รวมถึง Advance ที่เราให้ทยอยสะสมในช่วงอ่อนตัวนะคะ ซึ่ง ก็ถือว่าราคาลงมาค่อนข้างเยอะนะคะ ยิ่งทำให้ยิวน่าสนใจมากขึ้นนะคะ ก็ถือว่าอาจจะต้องรอซื้อเฉลี่ยเพิ่มนะคะ แถวๆ 125 บาทอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คงมองปัจจัยภายนอกเป็นหลักนะคะสำหรับเป็นตัวกำหนดตัวทิศทางตลาดหุ้นในช่วงนี้นะคะ rebound ขึ้นมาในระยะสั้นๆ เพราะฉะนั้นพวกกลุ่มนักลงทุนที่เก็งกำไรในระยะสั้นดีดมาตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสในการทยอย take profit ออกไปนะคะ ก็มองแนวต้าน 1260 1265 นะคะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่ เล่นระยะกลางระยะยาวก็เป็นโอกาสในการหาจังหวะในการทยอยสะสมหุ้นนะคะ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตระยะสั้นก็อย่างที่เรียนนะคะ AAV เอราวัณ Advance นะคะ 3 ตัว ในส่วนของหุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance มีแล้ว 1 ตัวคือ LDC นะคะ ตัวที่มีโอกาสติด Cash Balance มี 3 ตัวนะคะ J TKN แล้วก็ NCL นะคะ จบการรายงานรุกฆาตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ